เ,เดี๋ยวนะมีน้องคนนี้เขาโทรมาจังเลยนะเดี๋ยวเข้าใจว่านนมีรเรื่องเดือดร้อนนะ,ะเดี๋ยวขอรับสายก่อนนะสดๆสดสดหน้าจอเลยนะถ้าเป็นสวัสดีครับฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะเอ่อสิริประภาชื่อเล่นชื่ออะไรนะหมีอมี่เออหมีมีมมจาได้ละว,วันก่อนบอกว่าวันนี้วันพุธจะให้ไปพบกับใครนะเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกดค่ะพอดีพอดีหนูมาเมื่อวานนี้ครับ เขาบอกว่าคนที่ทําเรื่องไม่อยู่เขาเลยนัดหนูมาวันนี้อพอดีหนูมาหนูก็เขาก็ถามหนูก็ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณลุงคุยกับเขาได้ไหมหนูก็ไม่ได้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 มาเลยครับมาเลยขอคุยเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับนี่กําลังออกทีวีอยู่นะบอกเขาด้วยให้เขารู้ตัวด้วยนะ okay, เดี๋ยวคุยเ <ha. S 1> ม่ดีขึ้นมานะาค่ะครับหนูโทรมาก็เลยรับสายก่อนนะครับ คือคุณหมีเนี่ยเขาถูกยึดที่ดินไปขายทอดตลาดะนะครับแล้วก็มีคนซื้อได้ไปแล้วทีนี้ก็คนที่ได้ไปนี่ก็อยากจะขายคืนเขาก็อยากได้ทีนี้เขาก็ไม่มีเงินก้อนเราก็แนะนํมาให้ไปใช้กองทุนหมุนเวียนก็เลยติดต่อที่กเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกดนะครับลำล่างอกรายการเจ้าหน้าที่พร้อมคุยไหมสวัสดีครับค่าค่ะคุยกับชี้จี่ก็ไ้ว่างน้ำคาว่างน้ำ ค่ะแปบบ๊บนึงค่ะคุณสีประัยเก,กคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะนั่นแหละฮะค่ะแล้วทําไมเจ้าหน้าที่ถึงดูจะงงๆงงถึงจะก็ก็ยังเลค่ะนูก็อธิบายไม่ถูอันนี้เรามาเจอเจอที่กองทุนแล้วใช่ไหมค่ะมาที่สหสหกเกษตรราศีสไลค่ะสหกรณ์เษกเษตรเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะไม่ใช่ที่ราศีสไล ไม่คะที่ผู้พี่ผู้หญิงที่โทรมาวันนั้นเขาให้หนูมาที่อำเภอราศีสไลด้เออมาทําที่อำเภอก็ได้ใช่ค่ะเออมาที่เกษตรอำเภอใช่ไหมค่ะอืมเขาจะคุยไหมน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณทับจากนครปฐมผมไปฉีดวัคซีนเข็มสองตั้งแต่พฤศจิกายนหกสีจนถึงปัจจุบันยังไม่หายขาดบาดยังไม่หาย สวัสดีครับรส,สดีค่ะขเขาบอกมือเขาเขาไม่รับโทรศัพท์ค่ะไม่รับโทรศัพท์ไม่คุยด้วยเขาไม่เขาไม่คุยอืมนี่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะ,กะเกษตรอำเภอราศรีสไลชใช่ไหมค่ะ<อ>ถามหนูว่ากเกษตรอำเภออยู่ไหมขอถามขอพบกเกษตรอำเภอหน่อยได้ไหมหนูถามซิกเกษตรอำเภอมาทํางานรือยางตอนเนี้ยทันมายัางขอพบหน่อยได้ไหมอิดหนึ่งนะคะเออ ทีมงานต่อเกษตรอำเภอราศีสไลให้ตอนนี้เลยครับทีมงานครับต่อเลยนะว่ามีคนไปขอความช่วยเหลือนะครับอยู่ในพื้นที่ขณะนี้นะคะอีกแป๊บหนึ่งค่ะคุณลุงเขาคุณพี่ศรีประภัยกาลังจะคุยครับครับคุยเรื่องอะไรอ่ะสวัสดีครับคุณศรีประภยัยสวัสดีค่ะผมโทรจากสถานีทรทัชเอ็นบีทีกรมประชาสัมพันธ์นะ กําลังออกอากาศสดๆอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยคุณเปิดทีวีช่องสองอเห็นคนเลยได้ยินเสียงเลยนะทีนี้อย่างนี้ครับผู้ที่ติดต่อคุณอยู่ตอนนี้เนี่ยชื่อคุณสิสริประภาหรือคุณหมีเนี่ยเขาเนะี่ยถูกยึดที่ดินไปขายทอดตลาดนะครับแล้วก็มีผู้ซื้อไปแล้วแล้วตอนนี้เขาว่าต้องการจะซื้อที่ดินคืน จึงได้รับคำแนะนำนะครับจากกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนจากกรุงเทพโดยดรลวิวันนะครับหัวหน้ากลุ่มงานเนี่ยนะนะครับแนะนำว่าให้มาติดต่อที่เกษตรอำเภอราศีสไลดเพื่อรับเรื่องนะครับแล้วก็ส่งเข้ากองทุนเพื่อพิจารณาให้ได้รับการกู้เงินตรงนี้นะครับตามคุณสมบัติคุณรู้เรื่องนี้ไหมครับดิฉัน คุยกับเขาถึงที่มาที่ไปแล้วมีเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างอืมไม่ใช่รับเรื่องนะคะไม่ใช่นะคะไม่ได้บอกว่าไม่รับนะครับไม่ได้บอกนะสอบถามต่อถ้าเขาอยู่กําลังดําเนินการสอบข้อมออูลค่ะสอบอยู่นะทีนี้เกษตร,รกรไม่เข้าใจอะไรเลยครับต่อข้อมอูลก่อนเพราะว่าถ้าเกษตร,รกรไม่เข้าใจอะไรเลย ถูกต้องค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณก็มีหน้าที่อธิบายให้เขาเข้าใจละกันใหญ่เขากังวลนะให้เขาได้พึ่งพาอาศัยคุณด้วยนะในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นไฉันยินดีสําหรับเกษตรกรอ่ะยินดีค่ะไม่ได้มีนอกมีในไม่มีอะไรทั้งนั้นอืมแต่มันก็ต้องบนพื้นฐานของระเบียบปฏิบัติของกองทุนค่ะนะคะคือคุณพูดเสียงดังอย่างเนี้ยคนถึงตกใจไงเนี่ยคุณ ตกใจได้ไงผมยังตกใจคุณเลยคุณเสียงตะโกนดังใช่อย่างนี้คุณพูดเบาๆกับชาวบ้านเขาเป็นชาวบ้านไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอืมคุณพูดเสียงดังกับชาวบ้านนี่พูดกับผมยังเสียงดังเลยคุณจะจเย็นๆใชาไ้าน้องหนูหนูจะเย็นๆคุยกับชาวบ้านคุณมาติดต่อเรื่องอะไรคะมาติดต่อเรื่องเราก็แนะนาทำความเข้าใจชาวบ้านเขาเข้าใจเขาเข้าเท่านั้นแหละ เอาคุยกันค่ะคุยเลยอะแล้วมาคอยหายเหรเจ้ามาเดีคยะเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐเป็นซะอย่างนี้นะครับแล้วชาวบ้านเขาชาวบ้านก็เลยเดินทางกลับแต่ถ้าไม่งั้นนะอันนี้ให้รู้เลยนะถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยชาวบ้านเข้ามาจะบอกชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่เขาไม่รู้ไงเขาถึงมาพึ่งคุณไงมาขอคําแนะนํามาขอความช่วยเหลือนะสิ่งที่คุณจะต้องทำมาขาเวลาชาวบ้านเินเข้ามาปั๊บสวัสดีค่ะคุณอะไรคะมาติดต่อเรื่องอะไรคะ เออหน,น,อน,นูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อ๋อเรื่องนี้ถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะนะครับเดี๋ยวเอาเอกสารนี้อ่านก่อนนะอ่านก่อนอย่าเพิ่งกรอกนะเออถ้าคุณเรามีประสบการณ์เนี่ยนะเพราะธรรมชาติคนนะเอ๊ะครับอ่าเดี๋ยวคนกรอกเอกสารตามนี้ปั๊บพอเอ๊อรับปับ๊บเอ๊ก็จะเขียนชื่อนางสมุทรมาไว้ก่อนอืมปับกฏว่าไม่ถูกแล้วผิดเขาเขาใบไม้โอ้โหะเริ่มหงุดหงิดเออเพราะฉะนั้น นะคุณรับเอกสารคุณอ่านก่อนนะอ่านหนังสือได้ไหมอ่านได้อ่านได,อนได้อ่านก่อนนะอ่านแล้วก็กรอกตามนี้สงสัยถามหนูนะมีปัญหาอะไรเหรอคะเ,อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้โอเคกันกรอกข้อมูลตามนี้นะนะครับแล้วมีอะไรมายื่นมาบ้างนะครับถ้าคุณมายื่นขอกู้เนี่ยนะมีสัญญาไหมมีเอกสารอะไรไหอขอบัตรประชาชนมาดูหน่อยนะโอเคแล้วก็ทาเรื่องเข้าสู่ระบบแล้วขั้นตอนที่เกษตรอเภอมําได้แค่ไหนคือแค่รับเรื่อง พอดำเรื่องเสร็จปั๊บก็ส่งเรื่องให้เกษตรกรจังหวัดถูกไหมเพราะหน่วยงานที่จะพิจารณาอนุมัติตรวจสอบอยู่ที่เกษตรสกรจังหวัดแต่ขั้นต้นต้องทําความเข้าใจกับชาวบ้านนี่ขึ้นเสียงอ่ะใช่เมื่อกี้ฟังอกกรไม่รู้เรื่องอะไรเลยฟังอยู่ก็รู้แล้วว่าเสียงตอบไม่รู้ว่าเสียงพี่ก็เป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าไม่น่าคุยด้วยนะเจ้าหน้าที่คนนี้ประชาชนเขาไม่น่าจะคุยด้วยหรอกอยู่ที่เกษตรอยู่ที่เกษตรอำเภอราศีสไลดนะฝากเกษตรช่วย ช่วยดูเจ้าหน้าที่ด้วยนะว่าคนที่รับเรื่องชาวบ้านต้องมีจิตวิญญาณในการบริการค่ะขนาดผมผมยังไม่อยากคุยด้วยเลยแล้วเราแจ้งแล้วนะคะว่ากําลังออกอาอกาศอยู่ถ้าเป็นแบบคนทั่วไปก็นะ่าจะต้องทําเสียงดีแล้วนะ,นะแต่นีิสังว่าเป็นปกติยังเถียง เป็นปกติทำเป็วันออกทีวีหรือไม่ออกทีวีก็เป็นเสียงอย่างนี้แหละเป็นตัวของพี่เขาเองพูดเฉยเลยมีนอกมีในมัไม่ได้พูดอะไรก็เพียงแต่ว่าเอาละถามมาขอคุยหน่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาติดต่อนะครับช่วยดูแลเขานิดหนึ่งชาวบ้านเขามาก็เป็นเช่นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะส่งเรื่องนี้ให้กระทรวงเกษตรได้พิจารณาหน่อยนะถ้างั้นนะคือไม่ได้อะครับชาวบ้านเขาขาดที่พึ่งเนีย นั่นนี่คือปัญหาที่ชาวบ,บ้านพอเข้าไปเจอคนแบบนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะไปต่อหรือเขาจะถอยค่ะเขาจะถอยแล้วกลับบ้านดีกว่าเขาขจะถอยก็จะกลับไปไหนก็โดนดุอ่ะโดนดุโดนว่าเวลาคนมาติดต่อราชาการเนี่ยพยายามพูดดีดแต่เขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังดุอยู <นะ S 2> ่นะแต่เขารู้สึกเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาเป็นูดเฉยเฉยเขาเป็นคนอย่างเงี้ย อ่าผู้กษามีที่บ้านอะอย่างเงี้ยผู้กับลูกที่บ้านอะอย่างเงี้ยแต่พอมาพูดคนเราก็จะพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้ไน่ะจริงๆเราอยู่ในสังคมหมู่มากไม่ใช่ว่าการพูดแบบนี้กับที่บ้านจะพูดกับทุกคนได้เราต้องปรับตัวเองด้วยไม่งนั้นเราก็จะเป็นแกะดําอยู่อย่างนั้นเอนะอันนี้ก็ไม่ไม,ไม่ไม่น่าประทับใจเลยนะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฝากฝากด้วยนะนะครับเราบอกก่อนแล้วเมื่อกี้นะ คุยออกทีวีนะควรจะได้ตั้งหลักได้นะนะมายัางไงไปอย่างนั้นเลยเนี่ค่ะพี่ที่อยู่ในไลน์แชท o อ e เป h a ชของเราก็บอกว่าชุนดีทีต่างจังหวัดมัจะพูดคอยตั้งแง่กับประชาชนจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนค่ะเพราะบางคนก็พูดกับประชาชนดีอย่างในอำเภอที่เราติดต่อไปเนี่ยท่านดูแลประชาชนอย่างดีเลย,เลยค่ะอันนี้ก็คือปัดให้ไปไปใช่ <laughs> คือถ้าเขาทนไม่ได้เขาไปพอไปก็ปับ๊บอย่าลืมนะชาวบ้านออกจากหมู่บ้านไปถึงอำเภอเนี่ยเขาลำบากจะจานะครับเขาต้องตื่นแต่เช้ากว่าจะไปถึงนะพอไปถึงแล้วเจอเจ้าหน้าที่พูดจากับเขาแบบนี้นะคือพูดจาไม่มีหางเสียงคือพูดจาเสียงดังคือพูดจาว่าเกษตรกรไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะอก็ใช่อ่ะทิเขามาหาคุณให้คุณช่วยไง ลืมคิดไปหรือเปล่าหรอเขามีแต่ปัญหามาแหละแต่เขาอาจจะยังเรียบเรียงคําพูดออกมาไม่ถูกเราให้คณตั้งคําถามเหมือนาที่วิทยาลัตั้งคาถามอะเวลาคนเล่าก็เล่าแบบเปะปไปหมดเนะฮะเราต้องเป็นเจ้าหน้าที่เราต้องตั้งคําถามเพื่อที่จะเอาคําตอบให้ได้จะได้สรุปความได้ต้องอบรมซะก่อนเนาะทุกหน่วยงานราชการนะเวลาชาวบ้างไอ้นี้แหละจริงๆเนยนะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางที่รัฐเขามีนโยบายการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ลดการพูดจาไม่ดีใส่กันนีออ้ลดการประทักคารมกันแบบนี้ <c oughs> ก็เข้าทางช่องทางใช่คุณจะด่ากันทางแชทให้มันรู้ไปจะ <c oughs> ต้อมีหลักฐานออจะมีหลักฐานชัดเจนนะแต่ถ้าคุณยังปฏิบัติต่อชาวบ้านแบบนี้อยู่นะ <c oughs> เป็นปัญหาวิธีคิดของคุณเป็นปัญหาปรับเปลี่ยนวิธีคิดด้วยให้ชาวบ้านได้พึ่งพาใัยได้นี่ประชาบ้านเห็นหน้าปั๊บถอยอนะครับชาวบ้านก็คือชาวบ้านวันยังค่ำานะครับจะกดหัวชาวบ้านไม่ได้นะ นะฮะคุณทัพจากนาคนปรปฐมได้ฉีดวัคซีนตั้งแต่พฤศจิกายน64ปัจจุบันยังไม่หายปวดแขนคุณทัพก็ต้องติดต่อที่ถ้ามันมีปัญหาผลข้างเคียงอยู่นะครับคุณทัพติดต่อ1330สปสชนะครับแล้วก็ถ้ารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดนคนปรปฐมไปติดต่อโรงพยาบาลจังหวัดหรือสาธารณสุขจังหวัดนคนปรปฐมเพื่อยื่นขอรับเงินเยียวยาได้นะครับหลักฐานการรักษานั่นแหละครับขอยื่น ที่จะให้ทางสปสชก็ได้พิจารณานะครับตรงนี้นะคุณทับนะติดต่อทางโรงพยาบาลที่คุณที่คุณไปรักษาจากอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับหรือยื่นเรื่องตรงที่สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์หรือถ้ายังงงง,ง,งอยู่เบอร์โทรศัพท์1330สามสนะครับสปสชบัตรทองนะ,นะเขาจะมีช่องโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงครับ หลายๆท่านก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งในไลน์ Open c h น t ชทั้งในไลฟ์เฟซบุ๊กของเรานะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าหน้าที่รัฐดูรายการอยู่ก็ปรับเปลี่ยนการพูดจากับประชาชนหน่อยก็จะดีมากๆตินต่อกเกษตรอำเภอราศสีสนายข้าสายมาหน่อยนะตอนนี้ติดต่อได้ไหมติดต่อได้ไหมครับติดต่อเข้ามานะติดต่อมาขอคุยท่านหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมถ้ามีคำถามนะคะส่งมาค่ะทางโอเปเรชันของเรานะคะไลน์เดี๋ยวเราจะขึ้น QR โค้ดให้หน้าจอนะคะส่งมาเป็นคำถามได้เลยไม่ต้องทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะว่าอาจจะมีสิ่งที่แปลกปนอยู่ในนี้ได้ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเวลาให้ข้อมูลกับใครในสัปดาณะนัคะคุณเจนบอกว่าแค่ฟังเสียงยังยังน่ากลัวถ้าเห็นหน้าด้วยคงสยองน่าดู อาจจะน่าสวยก็ได้ไหมยพี่พี่เขาจะสวยเขาเสียงดุเป็นคนเสียงดุถ้าสวยแล้วดุยังคนสวยใจดัง <c oughs> เชิญเิอเชิญย้ำพี่ให้จม <c oughs> อารมณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะผ่านช่วงเวลาไม่สักครู่นี้ไปคือผม <c oughs> ผมเสียอารมณ์กับคนเจ้าหน้าที่เนาะต้อง,ง,งเสียมรารยาทัดสายทิ้งเลยเพราะว่าให้ออกกับต่อไปไม่ไหวคือผมเจอทํางานแบบนี้โทษนะจริงๆหลังไม่เราเนี่ยก็เจอเจอกับคนที่คุยรู้เรื่องและไม่รู้เรื่องเชิงดังกันอยู่เหมือนกันนะหลังไม่กว่าจะมาเจอเราเนี่ยนะเราก็ต้อง ต้องสะกดอารมณ์และต้องเข้าใจเขานะและบางครั้งถ้าคุยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยหน้าใหม่คุณผู้ชมใจเห็นว่าผมจะถามว่าขอโทษนะครับอ,อ,อายุเท่าไหร่ ก็จะได้รู้ว่าการดังินชัดเจนไหมแกพูดจะรู้เรื่องมากไหมถ้าหนักไปกว่านั้นจะถามขอโทษนะครับไม่ทราบว่าจบระดับการศึกษาระดับไหนคืออันนี้ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนแต่เราจะได้วินิจฉัยถูกค่ะว่าเขาเป็นใครบางคนเนี่ยเราฟังเสร็จปั๊บเราขอถามเลยโทษนะฮะเรียนอะไรมาครับ ถึงว่ามีความรู้มากมีความรู้มากเหตุการณมาได้นึงอมั้ยจะเป็นข้าราชการบำนาญด้านนี้มาก่อนอะไรเงี้ยใช่ใช่นะทีมงานบอกผมด้วยนะเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอราศีสไลนะนะครับได้ไหมติดต่อได้ไหมคือเอาเรื่องอื่นเข้ามาก่อนไม่ต้องรอนะทีมงานครับนะมีสายเยอะเลยวันนี้ที่ส่งเรื่องเข้ามาก่อนมาทำงานอึ้งไปเลยอึ้งไปเลยจะต่อสายไม่ถูกตอนนี้อื ะะต่อสายเข้ามา,าได้เลยนะคะ้าอยู่ที่แถวลาศีสลดยก็แวะไปที่กเกษตรอำเภอหน่อยแล้วกันนะไปให้กำลังใจพี่เขาหน่อยนะคุณคุณสมใจนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมคะคุณสมใจม <า S 2> เห็นว่าราเรียกสายอยู่นะคะทีมงานต่อให้เร็วหน่อยนะทีมงานครับ